พรีเมียร์ลีกนะครับกำลังจะเปิดฤดูกาลใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนๆนะครับเล่นเกมจัดตัวฟุตบอลยอดฮิตนะครับ fantasy premier league ลีกฤดูกาลใหม่นะครับเพื่อนๆมาแจมลีกผมกันได้เลยนะครับ ไปลองจัดตัวเล่นกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็เชิญชวนเพื่อนๆเล่น fantasy premier league นะครับเริ่มให้กลับมาเล่นแล้วนะครับให้เริ่มสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้ามาเล่นแล้วนะครับสิ่งที่พิเศษคือเขามีตัวเลือกอันใหม่เพิ่มมาเว้ยเป็นกล่องปริศนาเว้ยอันนี้นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายก่อนวิธีการจะเล่นก่อนก็คือเพื่อนๆเข้ามาที่ Google นะครับ Search Fantasy Premier League นะครับก็จะเจออันนี้อันแรกเลยนะครับหรือถ้าเป็นแอปก็นี่เลยครับ Fantasy Premier League เล่นได้ทั้ง2แบบแต่ว่าสมัครเนี่ยอาจจะสมัครสักช่องทางหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ล็อกอินที่เหลือได้เลยเอาที่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยพอเข้ามาหน้าแรกนะครับเขาก็จะให้เรา next นะครับเพื่อที่จะ สมัครนะครับยืนยันเพื่อจะเล่นซีซั่นใหม่นะครับเพื่อนๆก็ next แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับเลือกทีมโปรดแล้วก็ตั้งชื่อทีมนะครับแล้วก็เข้ามาเลือกตัวนะครับจัดทีมได้เลยนะครับผมพูดได้คร่าวๆนะเพราะว่าอีตอนล็อกอินตอนแรกลืมไปแล้วว่าทำยังไงนะครับพูดได้แต่คร่าวๆไม่ได้แคปรูปไม่ได้ทำอะไรไว้นะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับทำตามขั้นตอนแล้วก็เข้ามาจัดตัวนะครับสิ่งที่พิเศษนะครับก็คือผมรู้สึกว่า interface เขาดีกว่าเดิมตรงที่ว่าเนี่ยเห็นปะ ตัวทีมเนี่ยปกติตัวเสื้อเนี่ย มันจะเล็กใช่ป่ะแต่ว่าซีซั่นนี้ทำแบบเสื้อตัวใหญ่เว้ย เห็นเสื้อทีมชัดๆสวยงามดีมากๆนะครับแล้วก็ มีตรงนี้ครับเพิ่มมาเป็นกล่องปริศนาครับเนี่ย เขาขึ้นว่าแบบกล่องปริศนานะครับมกรารู้กันว่ามันเป็นกล่องอะไรเว้ย ดีมากๆนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นกัปตันคูณ2เหมือนเดิมแล้วก็ เบนบูธนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับอันอื่นก็หายไปอันนึงอ่ะจำไม่ได้อะไรหายไปนะครับ แต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองมาจัดตัวเล่นกันนะครับนี่ทีมผมจัดไว้แล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเขาให้เราเลือกตัวไปก่อนนะครับแต่ว่าก่อนที่จะแข่งสัปดาห์ที่1เดี๋ยวเขาจะให้เราเปลี่ยน ไม่อั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เหมือน ถ้าเขายังทำเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนะจะประมาณนี้ให้เราจัด อีกทีนึงนะครับก่อนซีซั่น นัดแรกจะเตะนะครับประมาณนี้นะครับ อันอื่นก็เหมือนเดิมอะไรก็เหมือนเดิมนะครับลองเล่นดูแล้วก็ลีกผม มาจอยกันนะครับ นี่ลีกผมชื่อว่า นี่ครับ SR นี่ SR80JR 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 นะครับ JS14 League นะครับ ทุกคนมาแจมกันวิธีแจมลีกนะ พอทุกคนจัดตัวเสร็จแล้วมาที่ลีกนะครับ League and Cup แล้วก็ Create นะครับ แล้วก็ and Join เนี่ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Join League ปุ๊บแล้วก็ อันบนนะครับปุ๊บแล้วก็พิมพ์เลขที่ผมไม่นี่ลงไปนี่ SR80JR SR80JR เนี่ยพิมพ์เข้าไปแล้วก็กด Join League นะครับ ก็จะมา Join League ผมนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีคนเลย ยังไม่ได้เนี่ยเป็นคลิปแรกเนี่ยที่จะให้เพื่อนๆมา Join League กันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันอย่าลืมมาเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวฝากพิกัดเสื้อบอลหน่อยเพื่อนๆที่หาเสื้อบอลอยู่เว้ยผมมีลิงก์ Affiliate นะครับที่ผมทำกับ adidas.co.th นะครับของแท้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับกดเข้ามาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ อุปกรณ์กีฬานะครับ เสื้อสโมสรเสื้อทีมชาติแบรนด์ Adidas ได้เลยนะครับ ก็มีผ่อนด้วยนะ 0% 0% อะไรก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ลิงก์แปะไว้ให้ตรงไหนใช่ไหมแปะไว้ให้ใต้คลิปครับ เพื่อนๆก็ดูได้คำอธิบายนะครับ หรือว่า description หรือว่า คอมเมนต์เนี่ยผมแปะไว้ให้นะครับแถวๆเนี้ยนะครับ มีอะไรน่าสนใจใช่ไหมก็จะมีหมวดสีแดงๆครับ เป็นหมวดสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ลองดูถ้าเพื่อนๆอยากจะสมัคร แล้วก็หมวดสีม่วงๆครับ ก็จะเป็นหมวดของอสังหานะครับ รีไฟแนนซ์ขอสินเชื่อบ้านนะครับ แบบออนไลน์เว้ย แล้วก็สีส้มครับ ก็จะเป็นพวกรถครับ ขอสินเชื่อแล้วก็ประกันรถ สีเขียวอุปกรณ์กีฬานะครับ สีน้ำเงินครับ ก็จะเป็นไอทีครับ มือถือซื้อคอมพิวเตอร์แบรนด์ดังๆนะครับ แล้วก็เบ็ดเตร็ดจะเป็นสีน้ำตาลครับ มีร้านหนังสือออนไลน์ช้อปปิ้งห้างดังพวกแมคโครโลตัสนะครับท็อปนะครับ แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรีช้อปปี้ลาซาด้านะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองดูเพื่อนๆอยากได้สินค้าอะไรอยากจะซื้ออยู่แล้วก็ผ่านลิงก์ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับอ่ะอย่าลืมจัดตัวแล้วมาเล่นกันนะครับพรีเมียร์ลีกฟุตบอลแฟนตาซีนะครับโอเคครับ สวัสดีทุกคนครับ เจอกัน